จากนี้ไปอีฉันจะขอขึ้นไลฟ์ 18:18 นาทีนะคะทุกคนของทุกวัน วันไหนไม่ไลฟ์แสดงว่าคุณเปิดมาแล้ว 18:18 นาทีโดยประมาณบวกลบไม่เกิน 10 คุณไม่เห็นอีฉันแสดงว่าวันนั้นอีฉันไม่ได้ไลฟ์โอเคไหมคะ อีฉันจะไลฟ์เน้นในเรื่องของ NLP แล้วมาทำธุรกิจได้จริง NLP แล้วทำให้ได้เงินจริงๆ ไม่ใช่หลอกดูดแบบมาจ่ายค่าคอร์สไปวันๆ อันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สนะคะ เรียนฟรีเอาไปลงมือทำ เรียนฟรีค่ะ แล้วจะเอาในตำรามาให้เลยนะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าทำไมครูประสบความสำเร็จทำไมครูอ่ะเฮ้ย มันมีบางอย่างค่ะทุกคน มันมีบางอย่างที่ต้องเข้มข้น อย่างสมมุติวันนี้ เราไม่เข้มข้นกับมัน ครูอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเอางี้ดีกว่า ไหนๆเราก็ไลฟ์ตลอดอยู่แล้ว ไหนๆเราก็สายมูอยู่แล้ว ไหนๆเราก็เป็นเจ้าของแบรนด์ที่ร่ำรวยจาก NLP อยู่แล้ว ไหนๆเราก็ทำธุรกิจแบบ NLP มาโดยตลอดอยู่แล้ว เราเอาวิชานี้ดีกว่า มาปล่อยให้กับทุกคน ครูก็เลยปักหมุดไว้ว่าเวลา 18.18 นะคะ ครูจะไลฟ์ให้อยู่ในเวลา 1 ชั่วโมง จะจับเวลาเลย ทุกคนคะมันต่ำกว่า 1 ชั่วโมงไม่ได้ เพราะครูต้องไลฟ์ผ่าน TikTok ด้วย ใน TikTok นี่คือห้ามต่ำกว่า 1 ชั่วโมง ถ้าต่ำกว่า 1 ชั่วโมง TikTok จะค่อยๆ ปิดค่าการมองเห็น ก็เลยคิดว่านะคะ เฮ้ย เราจะเอา NLP ที่เราทำได้จริงๆ เป็น NLP แบบ Special เป็น NLP แบบว่า เฮ้ย ไม่ใช่ที่แบบสอนมา อาจจะแบบว่า นะ เอาแบบว่าที่มันมีในหนังสือประกอบกับที่เราเอามาทำได้จริง เอามาบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ครูจะไลฟ์ผ่านช่องทาง TikTok กับช่องทาง FB พร้อมกันนะคะ แล้วก็จะพยายามไลฟ์ประมาณ 1 ชั่วโมง 10 นาทีโดยประมาณ